I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ แหล่งข่าวจากอิตาลียืนยันว่าเคเฟนตูรามเขาอยากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแต่ติดที่ยูเวนตุสกำลังพยายามคว้าตัวไปร่วมทีมให้ได้มีรายงานข่าวล่าสุดนะครับจากลีกกาโชเซียอิตาลีเมื่อมีรายงานออกมาว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรเจ้ามาลายยูเวนตุสนั้นกำลังเล็งเสริมทัพผู้เล่นกองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับหลังจากที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าปอล บ็อกบากองกลางของทีมยูเวนตุสนั้นกำลังมีคดีเกี่ยวกับสารกระตุ้นและมีความเป็นไปได้สูงมากที่จะถูกแบนยาวและตอนนี้ทางยูเวนตุสก็แขวนนักเตะรายนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและน่าจะไม่มีการใช้งานปอล บ็อกบาอีกต่อไปแล้วฉะนั้นทำให้ทางยูเวนตุสจำเป็นจะต้องมองหาผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมในตำแหน่งของปอล บ็อกบาและก็ดูเหมือนว่าชื่อของเคฟินตูรามนั้นเป็นชื่อที่ทางยูเวนตุสกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากอยู่ในเวลานี้นะครับโดยรายงานนี้มาจากกัจโชเดเมกาโตสื่อชื่อดังในประเทศอิตาลีก็ได้ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้สโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกกัลโชเซอิตาลีอย่างยูเวนตุสนั้นกำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการติดต่อไปยังเอเจนต์ส่วนตัวของเกเฟนตูรามกองกลางจากสโมสรนี้เพื่อช่วยให้ทำการเกลี้ยกล่อมให้มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นตูรินแทนที่ของปอล บ็อกบาที่ได้หมดอนาคตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและในตอนนี้นะครับทางยูเวนตุสก็กำลังคาดหวังว่าทีมของพวกเขานั้นจะสามารถเอาชนะใจนักเตะและได้ลายเซ็นของนักเตะรายนี้ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่จะถึงนี้แต่ถึงนั้นทางด้านของเอเย่นต์ส่วนตัวของเกเฟนตูรามนั้นก็ได้แจ้งกับทางยูเวนตุสว่าเกเฟนตูรามนั่นไม่มีความต้องการที่อยากจะย้ายไปค้าแข้งกับยูเวนตุสแต่ตัวของเขาอยากย้ายมาค้าแข้งกับลิเวอร์พูลตั้งแต่ช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วแต่ถ้าว่าในตอนนั้นนะครับการย้ายทีมไม่เกิดขึ้นเพราะดูเหมือนว่าทางด้านของสโมสรนี้นั้นได้โกงราคาค่าตัวเกเฟนตูรามไปสูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งนั่นทำให้ทางลิเวอร์พูลมองว่าเป็นราคาที่แพงจนเกินไปและไปคว้าตัววัตรุเอนโดเข้าสู่ทีมในที่สุดแต่ถึงนั้นทางเกเฟนตูรามก็ยังคงมีความหวังว่าลิเวอร์พูลจะหวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของเขาอีกครั้งถ้าหากค่าตัวของเขานั้นถูกปรับลดราคาลงมาให้อยู่ในเรทราคาที่สมเหตุสมผลนะครับโดยในตอนนี้นะครับทางลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นทีมที่มีปัญหาทางด้านเกมรับและเสียประตูในทุกนัดที่ลงสนามนะครับและในส่วนสำคัญส่วนหนึ่งก็คือการที่ลิเวอร์พูลยังไม่มีผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับที่ไว้ใจได้นับตั้งแต่ที่พวกเขาเสียฟาร์มโยกให้กับทีมในลีกซาอุดิอาระเบีย และเชื่อได้ว่าในช่วงตลาดหน้าหนาวที่กำลังจะถึงนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นน่าจะเสริมทัพในผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับเข้าสู่ทีมอย่างแน่นอนแต่ชื่อของเคเฟนตูรามนั้นนะครับยังไม่ได้ถูกนำขึ้นมาพิจารณาตามที่นักเตะรายนี้อยากให้มันเป็นแบบนั้นและก็ดูเหมือนว่าเป้าหมายของลิเวอร์พูลนั้นน่าจะเป็นทางด้านของอังรากองกลางดีกรีทีมชาติบราซิลจากฟูมิเนเซ่มากกว่านะครับฉะนั้นพอจะสรุปได้ว่าต่อให้เคเฟนตูรามอยากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลมากแค่ไหนแต่โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะหวนกลับไปได้ล่าตัวนักเตะรายนี้อีกครั้งนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่ยากแล้วนะครับ สื่อชื่อดังยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลพยายามเร่งติดต่อกับแม็กแอร์เบิร์กให้เข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของทีมในทันทีหลังรู้ว่าตัวของคนนั้นเพิ่งถูกทางอาบาไลซิกไล่ออก อัปเดตรายงานข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีการสรรหาผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้กำหนดเป้าหมายว่าผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ที่จะมาแทนที่ยอกสมาเก้ได้เป็นที่ลงรอยแล้วนะครับหลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลไม่ประทับใจในตัวของผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันรายนี้แต่อย่างใด หลังจากที่ตัวของคนนั้นใช้ความพยายามได้ตามที่ลิเวอร์พูลต้องการไม่เท่าไหร่นักและลิเวอร์พูลก็จะเซ็นสัญญาระยะสั้นกับยอกสมาเก้เพียงแค่หนึ่งปีจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นนะครับฉะนั้นทำให้ณตอนนี้ทางด้านลิเวอร์พูลกำลังมองหาผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่สำหรับการเข้ามาแทนที่ของยอกสมาเก้ในอนาคต โดยรายงานนี้มาจาก เก้าสิบ มิลนะครับสื่อกีฬาชื่อดังก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจว่า หลังจากที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลได้รับทราบว่าทางด้านของแม็กแอเบิร์กอดีตผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรอาบาเลซิกนั้นได้ถูกไล่ออกเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งทางลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ตัดสินใจแล้วในทันทีว่าจะต้องไปดึงตัวแม็กแอเบิร์กอดีตผู้อำนวยการกีฬาของอาบาเลซิกในวัย ห้าสิบ ปีรายนี้เข้ามาทำงานที่ลิเวอร์พูลให้ได้โดยด่วนที่สุดเพราะรู้ถึงความสามารถของแม็กแอเบิร์กเป็นอย่างดีนะครับ โดยณตอนนี้ถือได้ว่าแม็กแอเบิร์กนั้นคือผู้อำนวยการกีฬาที่ถูกยกย่องว่าดีที่สุดของเยอรมนีเลยก็ว่าได้ และนอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมีสโมสรไบเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนั้นกำลังให้ความสนใจในตัวของแม็กแอเบิร์กเป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับและพร้อมที่จะทำสงครามแย่งชิงตัวผู้อำนวยการกีฬารายนี้แข่งกับทางลิเวอร์พูลของเราแต่ที่นั้นทางไบเยิร์นมิวนิกก็เชื่อมั่นว่าทีมของพวกเขานั้นน่าจะประสบความสำเร็จในเดี๋ยวนี้นั่นก็เพราะว่าแม็กแอเบิร์กอาจจะไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากเยอรมันเพื่อไปทำงานที่ประเทศอังกฤษก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่สำหรับลิเวอร์พูลแล้วนั้นมันก็มีความเชื่อเหมือนกันนะครับว่ามีโอกาสได้ตัวแม็กแอเบิร์กมาร่วมทีมนั่นก็เพราะว่าแม็กแอเบิร์กนั้นมีเอเย่นเป็นคนเดียวกันกับเจเก้นครอปดังนั้นนะฮะการเจรจาในเรื่องสัญญาต่างๆนั้นน่าจะไม่ใช่เรื่องยากแต่ยังได้ แต่อย่างไรก็ตามณตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวออกมาว่าแม็กแอเบิร์กนั้นจะตัดสินใจแล้วหรือยังว่าจะรับงานเป็นผู้อำนวยการกีฬาสโมสรให้กับสโมสรไหนกันแน่แต่เชื่อได้ว่าทางลิเวอร์พูลนั้นน่าจะได้ทราบข้อสรุปกันในเร็วๆนี้นะครับ นักวิจารณ์เชื่อว่าเวอร์กิล ฟานไดค์กำลังเป็นนักเตะที่หมดสภาพและไม่เหมาะสมที่จะลงเป็นตัวจริงให้กับสโมสรลิเวอร์พูลและทีมชาติฮอลแลนด์อีกต่อไปแล้ว แฟนบอลคิดเห็นเหมือนกันหรือไม่ทางด้านเคลตเบอร์รี่นะฮะซึ่งเป็นนักวิจารณ์ชื่อดังก็ได้ออกมาตั้งคำถามถึงฟอร์มการเล่นปัจจุบันของเวอร์กิล ฟานไดค์กัปตันทีมคนปัจจุบันของลิเวอร์พูลว่าณตอนนี้เขาเข้าสู่ช่วงตกต่ำแล้วหรือยังหลังจากที่ผ่านมานั้นยอดกองหลังรายนี้ไม่สามารถต้านทานคู่แข่งทีมฝ่ายตรงข้ามได้เลยและตัวของคนนั้นก็มักจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทั้งลิเวอร์พูลและนำทีมชาติฮอลแลนด์นั้นต้องเสียประตูให้กับคู่แข่งอยู่เป็นประจำในช่วงที่ผ่านมาพร้อมเรียกร้องให้ฟานไดค์ออกมาพิจารณาถึงฟอร์มการเล่นของตัวเองและควรที่จะเปิดโอกาสให้นักเตะรุ่นน้องได้ลงสนามดูบ้างถ้าหากตัวของเขานั้นไม่ไหวจริงๆโดยเคทเบอร์รี่นะครับได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางรายการ อี เอส พี เอ็น Sport สื่อกีฬายักษ์ใหญ่ชื่อก้องโลกโดยกล่าวว่าผมมองว่าณตอนนี้กองหลังในวัย สามสิบสอง ปีเวอร์กิล ฟานไดค์ไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีเลย และไม่ได้เป็นที่หวาดกลัวของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามอีกต่อไปแล้วและมันก็เป็นแบบนี้มาได้สักพักใหญ่ๆแล้วและทุกคนต่างก็รู้ดีถึงเรื่องนี้เพียงแต่ว่าไม่มีใครกล้าออกมาพูดเพราะยังเกรงกับสิ่งและผลงานที่เขาเคยทำเอาไว้ในช่วงที่ผ่านมา แต่สำหรับตัวผมแล้วนั้นมันไม่ใช่แบบนั้นผมมองว่าทีมต้องมาก่อนและถ้าจะมามัวแต่เกรงใจกันอยู่แบบนี้แล้วแล้วก็รับรองได้ว่าทีมจะเสียหายไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนเพราะฟานไดค์นั้นหมดสภาพไปแล้วจริงๆผมสังเกตเรื่องนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วเขาเสียประตูให้กับคู่แข่งทุกนัดที่ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลและยังถือว่าโชคดีที่ทีมไม่แพ้ให้กับคู่แข่งแต่สำหรับทีมชาติฮอลแลนด์นั้นมันไม่ใช่แบบนั้นเพราะถ้าหากฟานไดค์ยังคงฟอร์มย่ำแย่อยู่แบบนี้แล้วแล้วก็เขาก็จะทำให้ทีมแพ้และก็เกิดความเสียหายมากมายใหญ่หลวงและอาจจะทำให้ทีมตกรอบรายการต่างๆได้เลยซึ่งผมก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นและผมก็ไม่อยากให้ฟานไดค์กลายเป็นแพะรับบาปถ้าหากทีมชาติฮอลแลนด์จะต้องตกรอบรายการสำคัญสำคัญเพราะตัวเขา คุณดูอย่างเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับไบรตันสองประตูต่อสองดูสิเขาประสบปัญหาชัดเจนในการหยุดยั้งนักเตะทีมคู่แข่งและไม่สามารถทำอะไรได้เลยและผมเชื่อมั่นว่าต่อจากนี้ไปฟานไดค์น่าจะเผยจุดอ่อนออกมาอีกเยอะให้เห็นกันแน่ๆทางที่ดีผมอยากให้เจอร์เก้นคล็อปลองพักนักเตะรายนี้เอาไว้ข้างสนามดูบ้าง และไปซื้อผู้เล่นกองหลังที่มีความสามารถเข้าสู่ทีมเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งคน และไม่ใช่เพียงแค่ผมที่คิดแบบนั้น ก่อนหน้านี้มาโกแวนบัตเทนก็เคยออกมาพูดเรื่องนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งว่าฟานไดค์กำลังกลายเป็นจุดอ่อนของทีมชาติฮอลแลนด์ และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ การที่ทีมชาติฮอลแลนด์พ่ายกับทีมชาติฝรั่งเศสคาบ้านของตัวเองนั้น มันไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะทีมชาติฮอลแลนด์ตอนนี้มีเกมรับที่ย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆ จากการนำทีมโดยกัปตันทีมเวอร์กิล ฟานไดค์ดังนั้นผมจึงอยากให้เขาพิจารณาตัวเองได้แล้วว่ายังดีพอที่จะลงสนามเป็นผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมชาติฮอลแลนด์และกับลิเวอร์พูลหรือไม่ บอดี้การ์ดของโมซาลาห์เผยไม่รับของขวัญจากแฟนๆที่ส่งให้กับนักบอล เพราะหวั่นเจอวัตถุต้องสงสัยที่ทำให้ซาลาห์มีโอกาสเสียชีวิตได้ คาริมอับดูนะครับบอดี้การ์ดประจำกายของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซูเปอร์สตาร์วงการฟุตบอลของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเขาและทีมงานต้องดูแลความปลอดภัยให้กับนายจ้างของเขาอย่างเต็มที่ รวมถึงการไม่รับของขวัญจากแฟนบอลอีกด้วย บอดี้การ์ดคลาเฟิร์มของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ออกมาเปิดเผยใจผ่านพอดแคสต์ Studio Five Live ถึงเรื่องราวการทำงานของเขาที่ต้องดูแลคิงโมอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาเมื่อต้องออกงานสังคม โดยบอกว่าชื่อเสียงของโมซาลาห์โด่งดังระเบิดระเบ้อนับตั้งแต่ช่วยพาลิเวอร์พูลชิวถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบเก้า อับดูเปิดเผยว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชื่อเสียงและความนิยมของซาลาห์ก็พุ่งแบบฉุดไม่อยู่ ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็ต้องไปแบบลับๆ ไม่บอกสื่อ เพราะหากมีแฟนบอลรู้ว่าซาลาห์อยู่ที่นั่น พวกเขาก็จะแห่กันมาหา หรือถ้ารู้ว่าซาลาห์อยู่บ้านก็จะบุกไปเฝ้าอยู่ที่หน้าบ้านอยู่หน้าปากประตูโดยไม่ยอมไปไหนทั้งสิ้น เขาเป็นเหมือนวิญญาณไม่มีใครจะได้เห็นเขา มีครั้งหนึ่งเขาไปละหมาดที่มัสยิดโดยที่ไม่มีใครรู้ แต่พอมีคนเห็นเขาแล้วแจ้งในกลุ่ม WhatsApp ว่าเจอเขาก็มีชาวบ้านมากกว่า สองหมื่น คนพุ่งไปหาเขา นอกจากนี้อับดูยังบอกอีกด้วยนะครับว่า เขาและทีมงานปฏิเสธรับของขวัญหรือของที่ระลึกแฟนบอลที่มอบให้กับนักเตะ หรือหากต้องรับจริงๆแล้วก็จะต้องแกะเช็คเพื่อดูเลยนะครับว่าเป็นสิ่งของต้องสงสัยหรือสิ่งที่จะทำให้นายจ้างของเขาได้รับอันตรายถึงชีวิตหรือไม่ ของขวัญทุกชิ้นต้องถูกตรวจสอบ เราไม่รับของขวัญ แต่ถ้ารับมาก็ต้องสแกนดูให้ดี คุณไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรอยู่ในกล่องของขวัญ มันอาจจะทำให้เขาเจ็บป่วยหรือฆ่าเขาได้ ไม่มีใครรู้หรอก อับดูกล่าว จอร์แดน เฮนเดอร์สันเปิดใจหลังถูกแฟนบอลทีมชาติอังกฤษโห่ใส่ในเกมอุ่นเครื่อง จอร์แดน เฮนเดอร์สันกองกลางของอัลอิตติฟากยังได้รับความไว้วางใจจากเกเรต เซาเกตให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมอุ่นเครื่องชนะออสเตรเลีย หนึ่งศูนย์ แต่ดูเหมือนว่าการตัดสินใจของเกเรต เซาเกตจะไม่ถูกใจแฟนๆทีมชาติอังกฤษเท่าไหร่นัก โดยระหว่างเกมนี้นะฮะอดีตกัปตันทีมของลิเวอร์พูลถูกแฟนบอลโห่ใส่ทุกครั้งที่เขาสัมผัสบอล แม้จะถูกต้อนรับแบบไม่อบอุ่นเท่าไหร่นักแต่เฮนเดอร์สันก็บอกว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่แฟนบอลมองเขาหลังเลือกย้ายจากลิเวอร์พูลไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบีย มันไม่ใช่เรื่องที่ดีกับการโดนแฟนบอลโห่ใส่ผมรักประเทศนี้รักการเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าผมไปเป็นนักเตะประเทศอื่นพวกเขาจะยังคงโห่อยู่ไหม ใช่มันคือเสียงโห่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวตนผมและสิ่งที่ผมทำเพื่อประเทศชาติและฟุตบอลทีมชาติอังกฤษผมยังคงทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับทีมชาติตลอดเวลา เฮนเดอร์สันกล่าวเสริมอีกว่านับตั้งแต่เขาย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียก็มีผู้คนพูดถึงเขามากมายในแง่มุมต่างๆซึ่งก็เป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้แต่ความทุ่มเทของเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน โอกาสไปยูโรสูงมากแฟนบอลวัยเยาว์ฉลองทั้งน้ำตากับโดมินิก โซบอสไล ร้องไห้ไปด้วยความดีใจ โดมินิก โซบอสไลทักทายกับกองเชียร์วัยเยาว์แบบหวานชื่นหลังจบเกมที่ฮังการีพิชิตเซอร์เบียโดยที่ปัจจุบันฮังการีมีโอกาสที่ดีที่จะได้ตีตั๋วไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้าย โดมินิก โซบอสไลนะครับกองกลางกัปตันทีมชาติฮังการีทักทายกับแฟนบอลวัยเด็กคนหนึ่งแบบชื่นมื่นหลังทีมชาติฮังการีของเขาเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติเซอร์เบียไป สองหนึ่ง ในเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาชัยชนะในเกมนี้ทำให้ทีมชาติฮังการีเก็บเพิ่มไปเป็น สิบสาม คะแนนจากการลงเล่น ห้า นัดพร้อมกับส่งผลให้พวกเขานำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มโดยมีคะแนนมากกว่าเซอร์เบียอันดับที่สองอยู่ สาม แต้มแถมฮังการียังลงเล่นน้อยกว่า หนึ่ง เกมอีกด้วยทำให้พวกเขามีโอกาสที่ดีมากที่จะได้เข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทั้งนี้นะครับหลังจบเกมไปแล้วนั้นก็มีนักเตะและแฟนบอลของทีมชาติฮังการีฉลองกันอย่างสุดเหวี่ยงซึ่งส่วนหนึ่งโซบอสไลเดินเข้าไปฉลองกับแฟนๆตรงอัฒจันทร์และเขาก็ได้เจอกับแฟนบอลวัยเด็กคนหนึ่งที่โน้มตัวลงมาทักทายกับเขาโดยที่เจ้าหนูน้อยคนนั้นถึงกับร้องไห้ด้วยความดีใจเลยทีเดียวและดาวเตะจากลิเวอร์พูลนั้นก็ยิ้มอย่างมีความสุขแถมยังถอดรองเท้าสตั๊ดพร้อมกับมอบให้กับเจ้าหนูคนนั้นอีกด้วยนะฮะโอ้โหหล่อแล้วก็ยังใจดีจริงๆนะครับ ลูกยิงของโซโบสไลนะครับเกมคาราบาวคัพคว้าประตูยอดเยี่ยมเดือนกันยา ประตูสุดสวยของโดมินิก โซบอสไลในเกมคาราบาวคัพรอบที่สามที่พบกับเลสเตอร์ซิตี้ได้คว้ารางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนของหงส์แดงลิเวอร์พูล หลังจากที่ลงสนามเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังนะครับที่แอนฟิลด์กองกลางดีกรีทีมชาติฮังการีก็ทำประตูให้กับทีมขึ้นนำเลสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนดังกล่าวด้วยลูกยิงจากนอกกรอบเขตโทษที่เสียบสามเหลี่ยมอย่างสวยงามแบบเต็มข้อตะข่ายแทบขาด ประตูดังกล่าวนั้นนะครับชนะรางวัลประตูยอดเยี่ยมของประจำเดือนจากการโหวตของแฟนบอลผ่านเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูลและเอาชนะประตูของเขาอีกลูกที่ทำได้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดพบกับแอสตันวิลล่าที่ยิงแสวสองเข้าไปเหมือนกัน ขณะที่ประตูของโมซาลาห์ในเกมเยือนลินส์นั้นนะครับคว้าอันดับที่สามและลูกวอลเล่ตามสัญชาตญาณของซาลาห์อีกลูกเช่นเดียวกันในเกมพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ติดอันดับที่สี่ตามมาด้วยอันดับที่ห้าเป็นของแอนดี้โรเบอร์สันในเกมที่ออกไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตัน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของที่ สิบหก ตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ